ช็อกวงการกีฬา เอิร์ธ พุธิตา นักแบดมินตันทีมชาติประกาศเลิกเล่น ลั่นมาเลเซียมาสเตอร์ 2023 จะเป็นรายการสุดท้ายในชีวิตการเล่นแบดมินตันของเอิร์ธ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 มีรายงานข่าวช็อกวงการลูกขนไก่ เมื่อ เอิร์ธ พุธิตา สุภจิรกุล นักแบดมินตันหญิงทีมชาติไทยวัย 27 ปีประกาศเลิกเล่นและบอกว่ามาเลเซียมาสเตอร์ 2023 จะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของเธอในชีวิตนักแบดมินตันอาชีพ ซึ่งเอิร์ธ พุธิตา ประกาศอำลาวงการในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เสมอมา เอิร์ธ พุธิตาแขวนแร็กเก็ตโพสต์ข้อความว่า มาเลเซียมาสเตอร์ 2023 จะเป็นรายการสุดท้ายในชีวิตการเล่นแบดมินตันของเอิร์ธ ใช่ค่ะ เอิร์ธได้ตัดสินใจที่จะเลิกเล่นแบดมินตันแล้ว ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติเป็นช่วงชีวิตที่ภูมิใจที่สุด ถึงแม้จะสมหวังบ้างล้มเหลวบ้างล้วนเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับเอิร์ธ ไม่เสียใจเลยที่ครั้งหนึ่งได้เลือกเล่นกีฬาแบดมินตัน เอิร์ธขอขอบคุณ SCG Badminton Academy ที่ให้โอกาสและสนับสนุนตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเป็นนักกีฬา จนถึงก้าวสุดท้าย ขอบคุณอาจารย์เจริญกระบวนรัตน์พี่โอมพี่โอและทีมงาน SCG ทุกคนอบรมสั่งสอนผลักดัน จนทำให้เป็นเอิร์ธในวันนี้ ขอบคุณครอบครัวเพื่อนร่วมทีมคนรอบข้างที่คอยเป็นกำลังใจมอบความรักพลังบวก เวลาที่ล้มลงยังคอยอยู่ตรงนั้นเสมอมา สุดท้ายขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามเชียร์ คอยส่งกำลังใจตลอดเส้นทางการเป็นนักกีฬา ถ้าไม่มีทุกคนคงไม่มีเอิร์ธในวันนี้ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ พุธิตา แฟนๆกีฬาต่างเข้าไปร่วมอวยพรและส่งกำลังใจให้เธอ ขอให้เส้นทางที่เลือกต่อจากนี้ประสบแต่ความสำเร็จแม้หลายๆคนจะเสียดายกับฝีมือของเธอ โดยเอิร์ธ พุธิตาอำลาวงการแบดมินตันในวัยเพียง 27 ปีและปัจจุบันรั้งมืออันดับ 18 ของโลกในประเภทหญิงคู่ด้วย